สวัสดีครับ กับผมนายธนวัฒน์สุกเกษม ผู้อำนวยการโรงเรียนปากช่อง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา รหัสประจำตัว เอฟ สี่ สอง สี่ เจ็ด ธนวัฒน์ครับ สำหรับแนวคิดในการใช้ Laser Model เพื่อการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ SMT ทางโรงเรียนปากช่องได้ดำเนินการในแต่ละด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านการพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนปากช่องมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีองค์ประกอบของหลักสูตรครบถ้วน มีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด วิเคราะห์ปัจจัยที่เกี่ยวข้องสำหรับรายวิชาเพิ่มเติม และจัดทำหลักสูตรตามแนวทางโรงเรียนมาตรฐานสากล เพื่อสนับสนุนส่งเสริมความเป็นเลิศวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่ความเป็นพลโลก มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ สติปัญญาความรู้และคุณธรรม มีจริยธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ด้านที่สอง ด้านการพัฒนาศักยภาพบุคลากร สำหรับการพัฒนาศักยภาพบุคลากรของโรงเรียนปากช่อง ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอน วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี รวมทั้งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น ๆ ให้เข้ารับการอบรม ทั้งทางด้านการจัดการเรียนการสอน การใช้เทคโนโลยีดิจิตอล และภาษาอังกฤษ ทั้งการอบรมพัฒนาความรู้จากหน่วยงานภายนอกที่จัดขึ้น และโรงเรียนจัดการอบรมให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน นอกจากที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ยังสามารถพัฒนาศักยภาพด้านหลักสูตรสถานศึกษา ด้านการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามแนวทางสสวท โดยได้ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรม เพื่อพัฒนาตนเอง ด้านเนื้อหา ทักษะกระบวนการ วิธีการ และเทคนิคการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีการจัดชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการบริหารจัดการชั้นเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วิธีการจัดการเรียนรู้ให้ศิษย์ได้ทักษะ เพื่อพัฒนาผู้เรียน การจัดการเรียนการสอนและพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการสนับสนุนสื่อและแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนปากช่องได้จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้และการใช้สื่อเทคโนโลยีของครูและนักเรียน โดยโรงเรียนมีการติดตั้งคอมพิวเตอร์และโปรเจคเตอร์ทุกห้องเรียน ซึ่งเป็นห้องเรียนที่อำนวยความสะดวกในการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศของครู มีการจัดหาวัสดุอุปกรณ์สารเคมีที่ใช้ในการทดลองให้เพียงพอและสอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ และการจัดหาสื่อการสอนทางด้านคณิตศาสตร์ที่ตอบสนองต่อการเรียนการสอนของนักเรียนและครู เพื่อให้ครูสามารถจัดรูปแบบการสอนได้อย่างหลากหลาย ให้เป็นไปตามศักยภาพของนักเรียน ให้ได้รับการพัฒนาในทุกมิติ เป็นคนดีคนเก่งมีคุณภาพ และมีความพร้อม ร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน ด้านที่สี่ ด้านบริหารจัดการและสนับสนุนจากชุมชน ความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน เป็นที่ยอมรับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในการบริหารโรงเรียน ดังนั้น การสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชน จะช่วยให้โรงเรียนและชุมชนเกิดความเข้าใจอันดีต่อกัน ช่วยลดปัญหาความขัดแย้ง และช่วยให้เกิดความร่วมมืออันดีต่อกัน ทั้งนี้ทั้งสองฝ่ายจะต้องปฏิบัติตามบทบาทของตนด้วยวิธีการที่เหมาะสม จึงจะสามารถสร้างความสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นได้ โรงเรียนปากช่องได้รับการสนับสนุนทั้งด้านทรัพยากรต่างๆ และการเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ทั้งด้านการวางแผน การพัฒนาหลักสูตร การร่วมมือพัฒนาผู้เรียน และอื่นๆ ขณะเดียวกันชุมชนก็ต้องการความช่วยเหลือสนับสนุนทางด้านวิชาการ โดยโรงเรียนคือแหล่งวิชาการของชุมชน เป็นศูนย์ประสานงานระหว่างชุมชนกับหน่วยงานอื่นๆ รวมถึงการให้บริการสถานที่และวัสดุอุปกรณ์แก่ชุมชน ดังนั้นการมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันย่อมช่วยให้ทั้งสององค์กรมีส่วนร่วมสนับสนุนซึ่งกันและกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้านที่ห้า ด้านการประเมินผล โรงเรียนปากช่องให้ความสำคัญของการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียน ให้สอดคล้องกับแนวการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และระเบียบการวัดประเมินผลของโรงเรียนปากช่อง ว่าด้วยการวัดและประเมินผลการเรียนรู้สำหรับการประเมินผลด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี จะเน้นให้มีการประเมินทั้งด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยการประเมินตามสภาพจริง และใช้เครื่องมือที่หลากหลาย และมีคุณภาพ ซึ่งโรงเรียนได้สนับสนุนให้ครูมีการวิเคราะห์ข้อสอบ โดยใช้เครื่องตรวจข้อสอบอัตโนมัติ แล้วนำผลที่ได้ใช้เป็นฐานข้อมูลในการพัฒนาด้านต่างๆต่อไป ในส่วนของสมรรถนะ Asean competency โรงเรียนปากช่องได้ใช้สมรรถนะ Asean competency เพื่อการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ SMT ในแต่ละสมรรถนะดังนี้ หนึ่ง สมรรถนะการคิดเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้ส่งเสริมให้คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการบริหารโรงเรียน คณะครูและผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการพัฒนาแผนยุทธศาสตร์ของสถานศึกษา โดยใช้ข้อมูลที่หลากหลาย มีการประชาสัมพันธ์และส่งเสริมให้บุคลากรทุกคนปฏิบัติตามยุทธศาสตร์ในทิศทางเดียวกัน และได้วางระบบการกำกับติดตาม การปฏิบัติงาน และทบทวนแผนงานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการพัฒนาอย่างยั่งยืน และเป็นแบบอย่างแก่สถานศึกษาอื่นได้ สอง ด้านความเป็นผู้นำด้านการจัดการในการบริหารจัดการตามโครงสร้างและกิจกรรมต่างๆ ของสถานศึกษาอย่างยั่งยืนนั้น สิ่งสำคัญที่สุดคือ บุคลากรโรงเรียนปากช่องจะวางโครงสร้างการทำงาน โดยพิจารณาให้คนทำงานในสิ่งที่ถนัด และมีใจรัก โดยดูจากบุคลิกภาพ อุปนิสัย ทักษะ ซึ่งการจัดกำลังคนให้เหมาะสมกับงานเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ที่จะทำให้ผลของงานออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ สาม ด้านการเป็นผู้นำด้านวิชาการ ได้ส่งเสริมการใช้และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้คณะครูจัดทำหลักสูตรที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยคำนึงถึงความต้องการของท้องถิ่นและความแตกต่างของผู้เรียนสำคัญ ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพครูให้เป็นผู้นำทางวิชาการ วางแผนในการพัฒนาสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ กิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถปรับตัวอยู่กับผู้อื่นได้อย่างปกติสุข โดยใช้ระบบประกันคุณภาพการศึกษาเพื่อกำกับดูแลและประเมินผล สี่ ด้านความเป็นเลิศส่วนบุคคล กระผมกระทำตนเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตอย่างสมดุล ทั้งในเรื่องการทำงาน การใช้ชีวิตส่วนตัว ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นแบบอย่างแก่บุคลากรทางการศึกษา มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง โดยการสนับสนุนให้เข้ารับการอบรมต่างๆ ตามความเหมาะสม และส่งเสริมให้เข้ารับการประเมิน และส่งผลงาน เข้าร่วมการคัดเลือกเพื่อรับรางวัลเชิดชูเกียรติในโอกาสต่างๆ และได้มีการระดมความคิดเห็นของบุคลากรเพื่อสร้างแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือ Best Practice ห้า การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย กระผมประสานงานและสร้างเครือข่ายระหว่างคณะกรรมการสถานศึกษา สมาคมผู้ปกครองและครู สมาคมศิษย์เก่า และองค์กรภาคีเครือข่าย กับคณะกรรมการบริหารโรงเรียนและคณะครูให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ส่งเสริมความร่วมมือทางด้านวิชาการของสถานศึกษาและหน่วยงานภายนอก สนับสนุนการดำเนินงานของชุมชน และประชาสัมพันธ์การจัดการศึกษา ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ทราบอย่างสม่ำเสมอ ที่กล่าวมาแล้วข้างต้น จึงเป็นแนวคิดในการประยุกต์ใช้ความรู้ Laser Model และ Asean Competency เพื่อการพัฒนาโรงเรียนปากช่อง สู่การเป็นโรงเรียนคุณภาพ SMT ครับ